ครับวันนี้มาพบกับรายการตังกิมจิวทีวีเช่นเคยนะครับ วันนี้ตังกิมจิวทีวีจะมาเก็บฟักทองที่สวนผมเองนะครับ ถ้าไม่ต้องการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย นี่ครับฟักทองผมเองครับ เราก็ใส่ตะกร้าเลย
พูดใหม่
นะ นี่นะครับคือฟักทองที่ผมเก็บมาครับ ถ่ายตรงนี้ด้วย เนี่ยรอบๆตรงนั้น ทำฟักทองแกงสังขยาดีกว่า นี่นะครับคือ อันนี้คือมะละกอครับ
ไม่รู้ว่ามา
ถ้ากินได้นะคะต้องลูกใหญ่ๆก่อนนะครับคุณผู้ชม เราไปชมต้นต่อไป กดสิกดได้ยัง นี่นะคะคือกล้วยนะคะจริงๆอะถ้ากินได้มันต้องสุกก่อนครับถึงกินได้นะนี่คือต้นกล้วย
มันต้องไม่สุกก่อนนะครับถึงจะกินได้
ไม่ใช่อะครับครูเนี่ย นี่มะม่วงใช่ไหมแบบปะ
จี
ลิ้นจี่ไม่ผิด นี่คือมะม่วง ฝั่งนั้นมีอันนั้นฝั่งนั้นต้นไผ่กับต้นมะนาวโหนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ามะม่วงหาวมะนาวโห
มะนาวหู มะนาวหูครับ ไล่ศัตรูพืช
ไป ตรงนี้คือ
ป้านั่นน่ะ
อีกหนึ่งลูก
นั่นน่ะตรงหญ้าหนาๆตรงนั้นน่ะป้าลองมอง
ตรงนี้อีกหนึ่งลูกครับ
นั่นน่ะหญ้าหนาๆตรงนั้นหนูได้ยินเสียงงูให้เข้าใกล้หรือไม่เข้าใกล้ดี
คือฟักทองที่ผมได้นะครับ จบการเก็บฟักทองแล้วนะครับถ้าใครชอบคลิปข้อกล้องเองครับทีวีอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องข้อกล้องเองครับด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ